ค่ะพี่เพนมา วันนี้พี่เพน มาเก็บพริกไทยนะคะอยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะไม่ได้ไกลอะไร เขาแก่แล้วนะคะบางบางอันเขาก็จะออกแดงๆแล้วคือมันสุกนั่นเองพี่เพนคิดว่านะ เพราะว่า เราไม่เคยปลูกมาก่อนเนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เนี่ยค่ะอันนี้พี่เพนเก็บผัดกบผัดอะไรเยอะแยะหลายครั้งแล้วค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยเยอะเนี่ยค่ะพอเขา เริ่มสุกเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีสีส้มๆแดงๆมาติดๆมาประปราย พี่เพนก็ว่างั้นก็ได้เวลาเก็บแล้วไม่งั้นมันร่วงทิ้งหมดแล้วพี่เพนเก็บไว้แล้วพี่เพนจะไปตากไว้ตำ ใส่นู่นนี่ทำกับข้าวเนาะ หอมๆเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะได้ได้เวลาเก็บ พันธุ์นี้จะเป็นซีลอนที่เขาเรียกพริกไทยซีลอนอะไรนี่แหละค่ะพี่เพนซื้อต้นพันธุ์มา หนึ่งกิ่ง ก็มันชอบ ลักษณะพิเศษของมันเนาะมันจะชอบอยู่ที่แดดร่มรำไรตรงนี้มันใต้ต้นมะพร้าวอะค่ะเห็นไหม ใต้ต้นยอใต้ต้นส้มโอเขาชอบอยู่ตรง แดดรำไรรำไรอะค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะใช่เลยแหละ วันที่เขาบอกเลยเพราะว่ามันออกลูกดีมากเลยเต็มต้นเลยค่ะแค่นี้แต่นี่คือพี่เพนเก็บใช้ไปบ้างแล้วฮะ เนี่ยค่ะ ใหญ่ๆอวบๆเม็ด ใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเอาออกจากก้านแล้วก็ตากแดดค่ะ ตากแดดไว้แล้วก็ไว้ตำใส่แกงจืดไว้หมักนู่นนี่นั่น ปีหนึ่งปีหนึ่งก็พอได้กินค่ะต้นเดียว <coughs> เนี่ยค่ะก่อนหน้านี้พี่เพนไม่ได้เก็บนี่ค่ะมันตกลงพื้นแล้วมันก็แห้งเหี่ยวทิ้งเลย เสียดาย ต้องรีบเก็บ ชืบนี่ ได้อยู่ ต้องเก็บให้หมดแล้วค่ะเพราะว่าไม่งั้นเขาจะ เน่าทิ้งเลย ก็สังเกตว่ามันเป็นเนี่ยค่ะสีส้มๆแดงๆดูมันร่วง <laughs> ร่วงเกือบหมดแล้วพี่เพนเพิ่งจะรู้ตัว เพิ่งจะมีเวลาเก็บคิดดู ดูก้านนี้สิร่วงเกือบหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> งานเยอะเหลือเกินสนุกกับการทำงานก็ลืมไปเลย พอจะทำโน่นนี่นั่นก็ลืมที่จะเก็บไปเลยโอ้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ใช้ได้เลยทีเดียว ยังมีอีกค่ะยังไม่หมด ยังมีอีกยังมีอีก เดี๋ยวปีนี้พี่เพ็ญจะลองตอนดูนะคะ น่าจะติดง่ายอยู่ โอเค ได้เยอะแยะแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ได้เต็มเลย ก็ไว้ทำกับข้าว ไว้ตาก ไว้อะไรทำกับข้าวเนาะ ก็สวยๆเลยนะเนี่ย ธรรมชาติเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ต้มจืด ผัดกบ โอ้ ได้หมดเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญสวัสดีค่ะ